สำหรับกระชายแล้วถือว่าเป็นพืชที่เราใช้ในการประกอบอาหารเป็นประจำอยู่แล้ว บางทีเราซื้อกระชายมาประกอบอาหารนะครับ แล้วก็มีการเหลือเราควรที่จะนำมาปลูกไว้ดีกว่านะครับ เวลาเราจะปลูกกระชาย เราควรที่จะมีการเตรียมกระถางให้ดีก่อน เพราะว่าเวลาเราจะไปเก็บคือเราจำเป็นจะต้องขุดทั้งต้น ถ้าเกิดเรามีการเตรียมกระถางที่ดีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องขุดขึ้นมา สามารถที่จะไปเลือกเอาส่วนที่เราจะนำไปประกอบอาหารได้เลย วิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกคือการเตรียมกระถาง เราจะเริ่มจากทำตำแหน่งก่อน ซึ่งเราจะทำการขีดในลักษณะที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมสี่ช่อง ความสูงประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า เซนเราจะเหลือในส่วนข้างล่าง ให้เหลือเยอะนิดนึง ด้านบนก็เหมือนกัน ตำแหน่งตรงกลางเราจะทำการเจาะออกนะครับ ซึ่งในการปลูกกระชายนะครับ เราควรที่จะใช้กระถางขนาดตั้งแต่เบอร์ สิบสอง ขึ้นไป หลังจากที่เราเตรียมเสร็จเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ ต่อไปเราก็จะนำกระถางทั้งสองใบมาสวมกัน โดยกระถางที่เราเจาะไว้นี่นะครับจะอยู่ด้านใน ต่อไปเราก็จะใส่ดินปลูกลงไปในกระถางประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถที่จะปลูกได้เลยทำเป็นหลุมเพื่อที่จะปลูกความลึกประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว แล้วก็วางหัวกระชายลงไปได้เลย ซึ่งเราจะกลบดินให้มีความหนาประมาณ หนึ่ง นิ้วนะครับ เราจะปลูกทั้งหมด สี่ ต้นตามช่องที่เราเจาะไว้เลย หลังจากที่เราปลูกเสร็จเราก็รดน้ำระยะเวลาในการปลูกกระชายนะครับ จนถึงการเก็บเกี่ยวเนี่ยเราจะใช้ระยะเวลาประมาณ แปด เดือน ถ้าเกิดเราปลูกเอาไว้เพื่อรับประทานเอง เราสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้ตั้งแต่อายุ ห้า เดือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการปลูกกระชายในกระถาง หลังจากที่เราปลูกไว้แล้วประมาณ หนึ่ง เดือนลำต้นเขาก็จะแทงขึ้นมา ตัวนี้แสดงว่ากระชายของเราติดแน่นอน ประโยชน์ของการปลูกกระชายในกระถางลักษณะแบบนี้ ก็คือมันจะทำให้เราสะดวกในการเก็บ เราจะมาแค่เอาตรงที่เราปาดกระถางไว้ ก็คือเราไม่ได้ถอนไปทั้งต้น ซึ่งต้นมันก็จะไม่ตาย เก็บเอาไว้รับประทานเรื่อยๆได้ หลังจากที่เราทดลองปลูกดูแล้วเทคนิคนี้ได้ผลดีครับ